สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและคิดถึงทุกผู้ทุกคน อ่าสำหรับมื้อนี้พี่น้องพ่อใหญ่ตุ่ย นี่พี่น้อง อาหารเย็น คือหยัง เนื้อเสือคลุกฝุ่นแล้วก็นี่ พี่น้องเบิ่งก่อนที่สิเฮ็ดเฮ็ดแบบใดเดี๋ยวอันพ่อใหญ่ตุ่ยอันเอาไว้ท้ายคลิปเดี๋ยวพ่อใหญ่ตุ่ยสิบอกสิเว้าให้ฟังเนาะพี่น้องตอนนี้เฮาลงมือกินก่อนเนาะพี่น้องมาแซ่บๆนำกันพี่น้องแซ่บๆนำกันอาหารอันตอนเย็นก่อนเฮาสิเข้านอนพี่น้องมื้อนี้พ่อใหญ่ตุ่ยได้มาถ่ายทำแบบที่ว่าถ่ายทำอยู่เทิงห้องเด้อพี่น้องเด้อเทิงห้องเพราะว่าข้างข้างล่างมืดแล้วพ่อใหญ่ตุ่ยไปทำงานเพิ่งกลับมาเนาะพี่น้องไปขายของกลับมา
อ่ะกินเลย
เอาลงมือพี่น้อง อื้อหือแซ
จำแจ่ว่
บๆข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่า
เอาไปทั้งทางหลังไปแล้ว
ก่อนนอนเด้อพี่น้องเด้อ มาหาข้าวหาน้ำมากินนำกันก่อนนอน
อืมก่อนนอนเลย
นี่ เนื้อติดมัน อันนี้มีแก้วแก้วเปรี้ยวพี่น้องแก้วแก้วเปรี้ยวทางนี้แล้วก็แก้วขมทางนี้พี่น้องครับผมคนเลยหมอง อืม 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 ผักแพรว เลือดิบ แตงกวา ถั่วพู บักม่วง อือหือ เนื้อเสือติดมันมันแซ่บพี่น้อง อืม อืม
หงับอ่ะ
บอกปล่อย
อย่างเพราะอัน แซ่บๆมาลองซุกเนาะ
อืมครับ
จำแจ่วขมกัน จับอ่ะ
อืมหอมก็ ผักแพ้วเนาะ
โอเค
ใจมือเลยพี่น้องเด้อ ประทานอภัยเด้อพี่น้อง อืม ผมมันล้ำจ้ะ ดอกม่วงเอามากินแก้เลี่ยนพี่น้อง ตาสว่างเลย เรดิต อืมกรอบกรอบ อืม กลับมาอีกนึง
กินเลย แกงก็แบบเป็น
เนื้อเสือติดมันอย่างดี อืม อืม แล้วก็ม่วงนี่เปรี้ยว เปรี้ยวดีพี่น้อง
ซื้อมาแล้วมันเป็นหยังดอกปลาสิทายกลางเว้นน่ะมันทายไปได้พี่น้อง เสียงเพลงเบิดมือเลยมัน เอ้ยมันขาดจากเดิน ตอนค่ำ
อยู่ข้างล่างเสียงเพลงหลายพี่น้อง เอ้ยตุยอาศัยขึ้นมาท้ายถึงห้องเลยมึง ตอนเย็น อืม ในนี้กรอบๆเนื้อเสือ บ่เหนียวเลยพี่น้อง พี่น้องเอาไปกินน้องมึง อย่าไปย่างโดนเด้อกันย่างโดนเขาสิเหนียวเขาย่างซ้ำเดซ้ำหนึ่งซ้ำเป็นน้ำตก บ่เหนียว อืม อืมหอม ตอนใหญ่ๆนุ่มๆชิ้นใหญ่ๆนุ่มๆ แซ่บเลยล่ะ ลองปาดมันกันนะ สดๆร้อนๆ อ่ะ อืม สุดๆแก้เลี่ยน ไฟดิ งง งงคือบ่ถึง
นอนดอกแดง
กับข้าวก่อนนอนพี่น้องเอ้ย บ้องกลางเว้นนี่ว่าสิถ่ายทำมันถ่ายทำบ่ได้ไป ถ่ายบ่ได้ข้างล่างเสียงเพลงหลายโพดพี่น้อง อืมสายพานเริ่มย่านนี่ อืม ปาดพี่น้องมึงก่อน อืมอืมอืม ลองติดมันเลยพี่น้อง อืม เนื้อเสือ อืม มัน อืม
กินหลายบ่ได้คนมัน
แซ่บยำง่าย ยำขาดก็ขาดเตะเขาโก้พี่น้อง อืมตอนสุดท้าย เราพ่อเนี่ยตุ๋ยสิว่าให้ฟังเนาะ ว่าวิธีเฮ็ดจั่งใดเสือคลุกฝุ่น คือเมนูเนาะพี่น้องเนาะ
แซ่บ
แซ่บเมนูเนี่ย
ดูดิค่อยเลย กินมันเบิด
อืม กินน้ำกันเด้อ
กินแจงเขาจะบอกพี่น้องฟังเถอะเฮ็ดจังได
พี่น้อง วิธีทำ เสือ คลุกฝุ่นทำยังไงเนาะพี่น้องเนาะ ง่ายๆเฮ็ดง่ายๆพี่น้อง เฮาไปซื้อเนื้อมานี่เป็นเนื้อ
เสือฮ้องไห้
เป็นเนื้อเสือฮ้องไห้พี่น้องสิสิส่วนหนึ่งที่ว่าสิมีเนื้อของเขาแล้วก็มีติดมันเนาะพี่น้อง เฮาซื้อมาเฮามาสไลด์ออก ก็บ่ต้องบางปานใด
เขาจะได้มาแล้วล่ะ
แล้วแล้วเฮาก็สิมาเอาอันข้าวคั่ว แล้วก็เอารสดีแล้วก็พริกป่น
คลุก
คลุกเลยพี่น้องคลุกคลุกคลุกเข้าเข้าเข้าเขย่าอันขยำขยำใส่กันเนาะพี่น้องเนาะบัดทีนี้เฮาก็สิหมักไว้ ประมาณ
สามชั่วโมงสองสามชั่วโมง
เอ่อสองหรือสามชั่วโมงเนาะ เฮาหมักไว้กะว่าให้เนื้อเขาซึมซาบเข้ากันเนาะพี่น้องแล้วพอพอทีนี้เฮาก็เอามาย่าง วิธีย่าง เฮาก็อย่าจะไปย่างให้เขาแห้ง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 เดี๋ยวเขาจะจะเหนียว
เพราะนุ่มๆนี่แหละ
เนาะเอาพอนุ่มๆพอเป็นน้ำตกบัดนี้เฮาก็เฮ็ดเฮ็ดน้ำจิ้มจิ้มแจ่วจิ้มขมหรือว่าแจ่วเปรี้ยวก็ได้เนาะตามตามตาม
แจ่วเปรี้ยวแจ่วขม
ตามผู้มักเนาะพี่น้องเนาะ
แจ่วเปรี้ยวก็สูตรมัน
ลองเฮ็ดกินเบิ่งพี่น้องเนาะสำหรับเมนูนี้เฮ็ดบ่ยากเฮ็ดง่ายๆเฮ็ดบ่ยากบ่ซ่าง่ายง่ายมากๆพี่น้อง
เสือคลุกฝุ่น
อ่า เป็นเมนูเสือคลุกฝุ่นเอาครับผมอ่าสุดท้ายนี้เนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อก็ อ่าสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่ให้เกียรติเข้ามารับชมและติดตามพ่อใหญ่ตุยลุยอีสานด้วยดีเสมอมาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าขอให้พี่น้อง มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ ร่ำรวยเงินทองเนาะพี่น้องเอาไว้คลิปหน้า พ่อใหญ่ตุยก็สิหาเมนูมานำเสนอพ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมคือเก่าสำหรับคลิปนี้เฮาสองคนก็สิขอกล่าว อำลาขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนก็สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม